สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาดูแลสุขภาพกับอโรคาวอร์ตี้แล้วละค่ะปัญหาสุขภาพเบื้องต้นที่พบส่วนใหญ่ก็คืออาการปวดเมื่อยซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะมีสาเหตุจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตหรือทำงานที่ต้องอยู่ในอิริยาบถเดิมๆอย่างต่อเนื่องและยาวนานอย่างการยืนหรือนั่งทำงานอยู่ในท่าดเดียวนานๆขนาดหนุ่มๆสาวๆอย่างเราๆก็ยังไม่ไายจะปวดแข้งปวดขาเลยนะคะแล้วลองคิดดูสิคะว่า แขกรับเชิญซึ่งเป็นแม่คา้าขนมหวานวัย67ปีที่ต้องลุกลุกนั่งๆั่งขายขนมตั้งแต่เช้ายันเย็นทุกๆวันเธอจะถูกอาการปวดขารุมเร้าสุขภาพมากขนาดไหนวันนี้เธอจะมาแบ่งปันประสบการณ์สุขภาพพร้อมเผยตัวช่วยสำคัญในการรับมือกับอาการปวดขาที่เป็นเรื้อรังมานานหลายปีไปติดตามเรื่องราวของเธอกับคุณฟ้ารุ่นรุ่งเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาวิภาวันนี้ฟ้ารุ่งเดินทางมาเพราะว่ามาที่ตลาดออจิรัเนาะซึ่งอม่าเขาบอกว่ามีฝีมือในการทำข้าวเหนียวสังขยาที่อร่อยมากๆเลยนะคะขายเนี่ยบ่ายๆก็หมดละวันหนึ่งขายตั้งกี่โล10กว่าโล10กว่โลนะคะอยู่ในตลาดนี้ด้วยอยู่หน้าตลาดนี้อยู่หน้าตลาดนี้เลยนะคะแถวๆนี้นี่รู้จักกันนะคะ มาก่อนหน้านี้มีปัญหาสุขภาพอะไรจ๊ะมีแต่ขาไม่มีแรงค่ะขาไม่มีแรงเมื่อยมันเมื่อยไม่อยากเดินกินยาแล้วรู้สึกขยันเดินหน่อยอ๋อแล้คะแต่น้ําเห็ดไม่ใช่ยาเนาะนะคะทานน้าเห็ดแล้วก็รู้สึกว่ามีแรงดีนี่นะคะปกติแล้วสมมตินะอ่าเราขาอยู่ตรงนี้นะคะจะเดินไปแผงใกล้ๆเดินสักสองรอบก่อนหน้านี้สองรอบเหนื่อยยัง เหนื่อยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เหนื่อยสองรอบเมื่อก่อนเหนื่อยแล้วแต่เดี๋ยวนี้ให้สี่รอบเลยเนาะอตอนนี้เอามาอายุกี่เท่าไหร่แล้วคะหกสิบเจ็ดหกสิบเจ็ดปีนะคะแต่ว่ามีคนชมไหมว่าเอ้ยทำไมผิวใสขนาดนี้มีอยู่เจนมาปังเจนถามด้วยเหรอคะใจ่เจถามว่าอะไรแล้วทำไมพังนี่ผิวใสอะไรอย่างนี้โอ้เนาะแล้วเอมาบอกว่าไงคะก็เฉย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  สวยเองสวยเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะเนาะเนี่ยคนมันสุขภาพดีนะคะเพราะข้างในมันดีปุ๊บเนี่ยหูวข้างนอกมันเปล่งปลั่งใหญ่เลยมันแข่งกันสวยเลยเท่านี้นะคะอ๋อผิวพรรณดูดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครานี้ขยันเดินเลยนะคะแล้วครานี้ขยันขายของด้วยหรือเปล่าขยันขยันด้วยเนาะ แม,มม่าบอกว่าลูกค้าก็เข้ามาไม่ขาดสายอยู่แล้วนะคะคไม่อยากจะขายหรอกแต่ลูกค้าเข้าทำไงได้ก็ต้องจะเป็นขายเนะาะยโมงหมดแล้วนะคะถ้าเกิดใ,ใครอยากจะมาลองลิ้มชิมรสฝีม,มืออาม,ม่าต้องรีบมา ไม่งั้นหมดแน่นอนนะคะและยิ่งถ้าหากว่าอาม่าแข็งแรงด้วยนะคะขายหมดปุ๊บอาม่าเดินเที่ยวเลยวันนี้ค่ะรุ่นรุ่มมีตัวช่วยที่ทำให้อาม่านะขยันเดินยิ่งขึ้นนะคะสุขภาพร่างกายดียิ่งขึ้นที่สําคัญนะคะผิวพรรณนะจะมีคนทกยิ่งกว่านี้อีกนะคะกับน้ําเ็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะเป็นของวันจากธรรมชาติมาม่ามีมามาด้วยนะคะขอบคุณอาม่ามากมากเลยนะคะการดีค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปนะจ้า ยังมีคนสูงวัยในสังคมนี้อีกมากมายเลยนะคะที่ไม่สามารถจะหยุดพักจากการทำงานหนักเพื่อหาไรายได้ช่วยจุนเจือครอบครัวและในเมื่อยังจำเป็นต้องใช้สังขารเพื่อการทำงานก็อย่าได้ละเลยหรือมองข้ามอาการเจ็บปวดที่เกิดขึ้นว่าเป็นเพียงการปวดเมื่อยปกติของคนสูงอายุเพราะถ้าเราสามารถพบสาเหตุของปัญหาสุขภาพและทาการรักษาได้ทันท่วงทีก็จะลดความเสี่ยงและความรุนแรงของการเจ็บป่วยค่ะ รวมทั้งลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลลงได้อีกด้วยให้เวลาใส่ใจดูแลสุขภาพตั้งแต่วันนี้เพื่อพรุ่งนี้คุณจะได้เป็นผู้สูงวัยที่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยความปรารถนาดีจากต้นตำรับน้ำเห็ดสกัดมัทรูมพลัสท้องขวัญจากธรรมชาติสนใจสั่งซื้อได้ที่0846706111และ084 6706222เพราะความไม่มีโรคเป็นลาบอันประเสริฐค่ะ